และมีคำแนะนำคือ เห็น
ลมหายใจ
ลมหายใจออกแต่ ไม่สนใจและไม่มี อะไรซ้อนใน ทำอย่างไรให้แบบนั้นได้
อ้อมเกินไป
Vòng vo quá.
พอเริ่มต้นเห็นมันก็ยาวแล้ว
Vì khi mà bắt đầu con thấy một cái rồi thì nó đã dài,
เริ่ม ต้นรู้มันก็ยาว แล้ว
khi bắt đầu biết rồi thì nó đã dài rồi.
มันอ้อมเกินไป
Nó vòng vo quá.
ทุกอย่างไม่ตัวไม่ เอง ลูก
Tất cả không dính cái không luôn con.
นุสติตัดในนุสติ เองเลย
Niệm cắt trong chính niệm luôn.
ใช้นุสติขึ้นอย่างเดียวเลยนุ สตินี่ตัด
Chỉ có sử dụng niệm lên mà thôi, niệm mà cắt chính cái niệm.
ตัวนุสติเอง ทุกอย่างไม่ตัว ไม่เอง
Tất cả không dính cái không.
ทุกอย่างไม่ยึดตัวไม่ยึดเองอย่างนี้
Tất cả không dính chính cái không dính.
นุสติขึ้นเรื่อยๆนุ สติตัด
Cứ niệm nhắc lên liên tục.
ตัวนุสติเองนุสติตัดตัวนุสติเอง
Niệm mà cắt chính cái niệm.
จะไปตัดอะไรนะ
Đừng đi cắt cái gì nữa.
เดี๋ยวมันจะล้างตัวซ้อนดูซ้อนรู้ให้
Và rồi nó sẽ rửa cái chồng nhìn chồng biết thôi.
ตัวซ้อนน่ะ
Cái
ก็คือตัวซ้อนดูซ้อนรู้
chồng nhìn chồng biết ấy.
อะไรในดูอะไรใน รู้
Cái gì trong nhìn, cái gì trong biết ấy.
นั่น แหละก็เรียกว่ามันตัวซ้อน สมุทัยซ้อนตัณหา
Đấy, nó gọi là nhân khổ chồng.
ซ้อน อะไรในอะไร อะไรในอะไรเป็น
Tham ái chồng, nhân khổ chồng, cái gì trong cái gì, nó là cái đặc tính của
ลักษณะของตัณหา ซ้อนทั้งหมด ตัณหาซ้อนมันเกิดขึ้นจากการเข้าไปเจริญ
tham ái chồng. Tham ái nó chồng vào, nó sinh lên từ cái sự đi vào thực hành.
ก็เลยมีตัณหา ซ้อนอยู่
Vì thế mới có tham ái chồng vào trong cái
ดังนั้นให้ลูก ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองอย่างเดียว
Vì thế con cần cứ quay trở lại để mà không chính là không cần phải đi phát triển bất cứ một cái nào.
ไม่ต้องไปเจริญตัวไหน เลย แล้วมันจะตัดตัวตัดให้ยุติตัว
Và rồi nó sẽ cắt những cái cắt cho nó dừng chính cái dừng.
ยุติให้ เปิด หูเปิดหูเปิดตาไว้เหมือนเดิมนี้ แหละ
Con cứ mở mắt mở tai ra như bình thường thế này.
ทุกอย่างแบบไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆ
Tất cả các cách không chính cái không.
นึกขึ้นมาเตือนตัดเตือนตัดเตือนตัดเรื่อย
Nhớ lên mà nhắc cắt, nhắc cắt, nhắc cắt liên tục.
นึกเรื่อยๆหน่อย
Nhớ liên tục lên.
ทุกอย่างไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
Tất cả không liên quan, chính cái không liên quan.
นึกขึ้นมาเตือนตัดเตือนตัดเรื่อยๆ
Nhớ lên mà nhắc cắt, nhắc cắt đi.
แล้วมันจะตัดไปตัดไป ตัดไปเองตัด
Rồi nó sẽ cắt đi, cắt đi, cắt đi, nó sẽ tự cắt đi, cắt đi.
ลูกติดต่อส่งไลน์ก็ฟังเรื่อยๆหน่อย
Ghi số
แล้ว มีวาสนาอยู่แต่ต้องไปฟัง
điện thoại. Con có phúc báu thì con cần nghe tiếp. Có Zalo. Có Zalo.
ตอนนี้เนี่ยติดต่อปัญหาอยู่นิดเดียว
Giờ chỉ có
เอายังไง มันไม่ยาก ไปฟังในสิ่งที่อ้อมก็อ้อม เนาะ ฟังแบบไม่เอาฟัง ฟังในสิ่งที่ไม่เอาเรื่องตัวไม่ เอาเอง
Nghe trong cái thứ mà không lấy nghe, nghe trong cái thứ mà không lấy chính cái không lấy.
จะได้ไม่ต้องอ้อมไปไหน
Thế thì không cần đi vòng đi đâu. Ngài nói vị này là có phúc báo cực lắm rồi,
ดี ขึ้นแล้ว
có ba la mật có phúc báo cực lắm. Không có khó với vị này, chỉ cần nghe.
ถ้าต้องเข้าไปเจริญแล้วอ้อมทุกคนเลย
Nếu mà
ไปเรื่อยเลย
phải đi vào thực hành ấy, thì tất cả mọi người đều vòng hết.
รู้สติตัดตัว รู้สติเอง
Có niệm cắt chính cái niệm.
ทุกอย่างก็ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Tất cả không lấy chính cái không lấy.
รู้สติตัดตัวรู้สติเองอย่าง นี้รู้สติ
Niệm là cắt chính cái
ล้างตัวนึกเอง
Niệm là sửa chính cái niệm,
ไม่ใช่ไปเจริญตัวไหน เลยไม่ใช่
không phải đi phát triển cái nào cả,
เจริญเอา
không phải là đi phát triển lấy.
อย่างนี้มันจะตรัสรู้ตรงๆ
Như này là giác ngộ thẳng.
ตรงมาอย่างนี้นะโอเคนะ
Đi thẳng đây.
โอเคนะลูกนะ ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะตามที่
Cứ từ từ nghe và rồi nó sẽ tự theo cái mà con nghe.
ฟังเอง อย่าไปคิดเอาเองอย่าไป ทำเอาอย่าไป
Đừng có đi tự nghĩ, đừng có đi tự thực hành lấy, chỉ có nghe,
เจริญเอาเด็ด ขาดเลยเรา ฟังแล้วเดี๋ยวมัน จะตัดไปตามที่ฟังเลย
nghe rồi nó sẽ cắt theo cái mà con nghe.
แล้วก็แค่ลูกก็แค่มานึก ตามเรื่อยๆนึกเตือนตัด
Và rồi con chỉ còn lại mỗi là nhớ lên cái sự cắt,
นึกทิ้งนึกนึก ทิ้ง นึกนึกตัดนึกนึกตัดนึกเรื่อย
nhớ bỏ nhớ, nhắc bỏ nhắc, cắt, nhớ, cắt ở trong cắt, nhắc cắt.
ๆเรียกว่านุสติการ ตัดในนุสติ
Nó gọi là niệm của sự cắt không chính niệm.
เอง ก็ตัดน้ำนั่นแหละ
Rồi nó sẽ cắt theo đấy.
ถ้านึกแบบไม่ตัดก็ไม่ตัดก็ไปด้วย
Nếu mà nhớ theo cái kiểu không cắt thì nó không cắt, nó cứ đi.
ต่อยอด
Rồi nó cứ nối vào,
question mark ไปด้วยคำถาม สงสัย ไปด้วย
đặt câu hỏi suốt, thắc mắc suốt.
นั้นเราต้องนึกชนิดนึกประโยคที่มันไม่เอากันในประโยค นั่นเอง
Vì thế chúng ta cần phải nhớ đến cái câu mà nó không lấy trong chính cái câu đấy.
อ ย่างคำว่าไม่เอา ตรงไม่เอาเองเนี่ย
Ví dụ như là cái từ không lấy chính cái không lấy,
เขาเรียกว่าเป็นประโยคที่ไม่เอากันในประโยคนั่นเอง
nó chính là cái câu mà không lấy chính cái câu đấy.
มันก็จะพลอยไม่เอาไปด้วย
Và rồi nó sẽ